คุณนี่ร้านค้านะ นี่มันแป๊บแป๊บเพราะอะไรอ่ะ ไฟแป๊บแป๊บแป๊บอยู่แต่ว่าดวงไฟจริงๆมันไม่แป๊บอ่ะ เนี่ยร้านค้าก็เป็นอย่างเงี้ยดอยๆเนี่ย ขายอะไรอ่ะน่ะ 14.50 น่ะ แล้วก็บ้าน อันนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือบ้านก็ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ถ่ายให้ดู แล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายหน้าโรงแรมให้ นี่ เดินก็ล่องก็แล่งมาเนี่ยจะทำร้ายเราเปล่าเนี่ย เขาก็บอกให้ระวังตัวนะ แต่เรามาเที่ยวเราก็อยากแต่งตัวไง แล้วก็ถ่ายรูปไว้ เป็นที่ระลึกของตัวเอง นี่ไงดูร้าน แต่ตรงนี้เหม็นขยะมาก วันนี้กะจะมาเดินเล่นเสร็จแล้ว อุ้ยดูขับรถกันสิคุณ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เหมือนคนเมาเลยอ่ะ ทะลัดไปทะลัดมาแล้วเปิดประทุนด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็อะไรนะ ขาย Oscar Food and Drink เมื่อกี้นี้โค้ก2 เหรียญ 50เหรียญหนึ่ง35 2 เหรียญก็70ก็ไม่ใช่ถูกนะคุณ <laughs> ซื้อมาจะ3 ขวดเลยอ่ะ <laughs> ดู 2 เหรียญหรือเหรียญ50เหรียญ50สิ นี่ไอ โรงแรมที่เราอยู่เนี่ยคือเอ็มโมโด โอ้ยคุณเอ้ยสาวแดงนี่แหละ แล้วนี่คือตัวอะไรอ่ะสฟิงค์เหรอ หรือตัวอะไรอ่ะคุณลมสฟิงค์เหรอ
ลักษณะนั้น
ไป เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้กำลังดูดีเดี๋ยวพอไม่ได้ดูดีแล้วมันจะได้ แมทกัน
แล้วถ้าต้นไม้ตายนี่หมดท่าเลย
ต้นไม้ตายก็ไม่ต้องถ่ายไงคะ ถ่ายสวยงามนี่ไงคุณเขาอ่านโดมิโลนี่ โดมิโลนะ เราอ่านโดมิโลแต่ว่าไอ้ที่เขาเป็น คน พนักงานต้อนรับอ่ะ เราบอกเขาว่าอ่านให้เรา ฟังหน่อยเขาบอกโดมิโลที่นี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงที่ ห้องเราด้วยอยู่ทางมุมไหนคุณลม
For the spoon.
อ๋อขอยืมเขาก็ได้เนี่ยโรงแรมเขาอาจจะมี เพราะว่า เขาก็ไม่แน่ใจว่ามีช้อนมีเชิญให้เปล่าแต่เขานะเนี่ยตรงเนี้ย โดมิโลอยู่ติดถนนเลยคุณดีมาก แล้วข้างบนตรงไหนห้องเราอะคุณลม ตรงนี้หรือว่าข้างหลัง โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปชี้ให้เขาดูหน่อย ว่านี่ไง ส่วนเดอะบาร์ เขาจะปิดตอน โอ้นี่ไง คุณลมถนนนี้แหละอะไรนงสโตดสแตทเนี่ยอยู่ในที่เราเขียน N เนี่ยแต่เราอ่านไม่ออกตรงเนี้ย
โลตัส
เนี่ย
โลตัสแรก
อันเนี้ยมีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ตรงเนี้ยอาจจะไปถึง
เดี๋ยวเราเข้าแบงค์ในนี้พรุ่งนี้เดินเข้าแบงค์นี้
ใช่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้เขาให้เราอยู่ห้องนี้เลยคุณมุมเลยนี่แหละ นี่แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยไหนไหนห้องเราห้องไหนนะเฮีย
บน บนบนบน
ทางชั้น 4อะคุณแต่ขึ้นลิฟต์นะมีลิฟต์ให้ขึ้น แล้วเรามองเห็นตรงนี้เลยอะตรงไหนล่ะคุณลม
นู่นนะชั้นสี่อ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ หรือข้างบน นู้น เมื่อกี้มันเปิด เมื่อกี้เปิด กระจกก็เห็นเนาะเห็นถนนตรงเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้ละว่าตรงไหน ตรงเนี้ยคือถนน เนี่ยอะไรนะเนืองสแตทอะ โอ้ยเราอ่านยากตรงนู้นอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไป พรุ่งนี้เช้าเราจะไป โอ้ตรงนี้ที่เยอะอะ หมายถึงคนอะเดินกันเต็มเลยอะ
ตรงนี้เมือง
สงสัยเมืองจะไปตรงนี้ไง
เอาไป
นี่ไงรถ
พักผ่อนก่อน
ไปคุณลมง่วงแล้วน่าจะ 5-6 ทุ่มแล้วไงดูรถดิดูรถ ใส่เสื้อเหมือนผ้าขาวม้าบ้านเราไหมคุณ โอ้นี่ชื่อสุด้วยนะ นี่ ออดี้นะคุณ ออดี้นี่ของสวีเดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ คุณลมมาถ่ายตรงดอเมโลให้มั่งตรงเนี้ยตรงยืนตรงเนี้ยแล้วก็ถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไง
เนี่ย เดี๋ยวเนี่ยยืนตรงเนี้ยแล้วถ่ายให้หน่อยแค่นั้น ว่า มองเห็นป่ะล่ะ อย่าถ่ายอ้วนนะ
ขยับนี่ ขยับนี้ ไป เดี๋ยวรถบัสเข้ามาแล้วต้องนอนโรงแรมนี้
ป่ะ
ไปยืนซ้อนเขาดิ
ฮะ
ติดที่
ขอถ่ายข้างในเอ้าทำไมอ่ะ ถ่ายข้างในอ่ะ อันนี้ขอถ่ายข้างในหน่อยนะ อ๋อมีบาร์ด้วยอ่ะ นี่คุณเห็นไหม เดี๋ยวเรานั่งเล่นตรงนี้ก่อน มีขนมขายด้วยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ตรงนี้ เอาตรงนั้นเขาก็มีบาร์ด้วย เดินเล่นตรงนี้มาคุณลม อ๋อเขามีห้องอาหารด้วยคุณ เรายังไม่ได้เข้ามาเราไม่รู้หรอก โอ้นี่ไงข้างใน นี่ไงคุณ อ๋อนี่ คนเข้ามากันเยอะเลยอะ
ಸರ್ ಇದು.
ตรงนี้เขามีห้องอาหาร